สวัสดีครับแชมป์เองครับและนี่ก็คือช่อง I Learn A Lot ช่องที่นำสาระดีเกี่ยวกับเรื่องของ cryptocurrency และ Bitcoin มาสรุปให้เพื่อนฟังครับสำหรับวันนี้นะครับก็มาอยู่กันในช่วงของการวิเคราะห์กราฟประจำวันที่ 16 นะครับเดือนกรกฎาคม 2564 โดยวันนี้นะครับตัวที่ผมจะมาอัปเดตเนี่ยก็มีหลายตัวเลยทีเดียวนะครับก็มีตัวที่เพื่อนๆขอกันเข้ามานะครับนั่นก็คือได้แก่นะครับ Coin นะครับ Ethereum Pokadot BNB ADA AXS นะครับตัวนี้ Axie นะครับแล้วก็ Rune แล้วก็ Doge นะครับก็เดี๋ยวพวกนี้ผมจะมาพูดภาพรวมกราฟให้ดูแล้วก็จะมาวิเคราะห์ถึงตรงไหนที่มันน่าเป็นห่วงตรงไหนที่มันพอที่เราจะหาจังหวะได้นะครับก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันในคลิปนี้แล้วกันโอเคมาดูภาพรวมตลาดช่วงนี้นะครับก็ต้องบอกว่าตอนนี้ Bitcoin เองก็ค่อนข้างที่จะซึมอยู่นะก็ปรับตัวลงมาเมื่อเทียบกับสัปดาห์ที่แล้ว 3% นะครับถึง 4% เลยแล้วก็ Ethereum ก็ลงมา 10% นะครับเมื่อเทียบกับสัปดาห์ที่แล้วเนาะแต่ว่าก็ในกลุ่มที่มันเป็นเหรียญหลักๆ High Market Cap เนี่ยก็ไม่ได้ขึ้นมาก มีตัว BNB ที่ค่อนข้างจะแข็งขึ้นมาหน่อยใช่ไหมครับ อาจจะด้วยข่าวที่จะ launchpad หรือว่าเตรียม burn ในไตรมาสที่ 3 นี้นะครับ ก็จะมีการ burn เหรียญเพื่อลด supply ลงนะครับ แต่ว่ามันจะมีกลุ่มหนึ่งที่ดีขึ้นมาก็เป็นกลุ่มพวกแนว NFT ใช่ไหมอย่างเช่น Axie Sand TLM พวกนี้นะครับก็เป็นกลุ่มของ NFT เกมนะครับ ก็ราคาค่อนข้างจะขึ้นมาด้วยความที่ว่าช่วงนี้เนาะตลาดมันซึมปุ๊บคนก็อยากจะมี passive income ใช่ไหมก็ DeFi เองก็อาจจะยังซึมๆช่วงนี้หรือเปล่าโปรเจกต์อาจจะยังไม่ดีแต่ว่าตัว Axie เองเนี่ยมันเป็นเกมที่เล่นแล้วเราได้ผลตอบแทน แล้วหลายคนก็ไปเล่นแล้วรู้สึกสนุกกับมันด้วย ก็เลยโอเค อาจจะไปเล่นกันจนรายได้มันเติบโต แล้วทีนี้พอมันเป็นกระแสใช่ไหมราคามันก็ติดตลาดนะราคาก็ขึ้นมาเลยครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงด้วย ทีนี้นะครับอย่างคนที่ตอนนี้ก็ถือเหรียญอย่างผมอยู่ใช่ไหมก็โฮอยู่หรือว่าบางคนเนี่ยที่อาจจะติดดอยอยู่แล้วแบบหรือยังแบบมองระยะยาวไม่ได้คิดจะขายเหรียญพวกนี้เนี่ยบางทีเราก็ยังอาจจะรู้สึกว่าเออเราอยากจะมี passive income ระหว่างทางมาก บางคนยังไม่เชี่ยวชาญมากก็ยังแบบไม่อยากจะไปยุ่งกับ DeFi ใช่ไหมก็มีตัวเลือกหนึ่งนะครับที่จะมาแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักนั่นก็คือโปรแกรม ZipUp นะครับของ Exchange Zipmex นะครับโดยต้องบอกว่า ZipUp นะครับเป็นฟีเจอร์หนึ่งนะครับของ Exchange Zipmex เนี่ยที่เป็น Exchange ที่ได้รับการถูกต้องรับรองแล้วจากกลตของไทยนะครับแล้วก็มีความพิเศษมากๆเรื่องของการที่ฟรีค่าธรรมเนียมเลยคือเวลาเราเทรดเนี่ยค่าธรรมเนียมเป็น0 บาทนะครับโดยตัวฟีเจอร์นี้เนี่ยก็จะให้เราเนี่ยครับสามารถที่จะเอาเหรียญนะครับเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็น BTC LTH Ethereum USDT ที่เป็นกลุ่ม Stable Coin พวกนี้นะครับมาฝากนะครับแล้วก็ได้รับโบนัสนะครับซึ่งโบนัสเนี่ยเขาจะแจกเป็น APY นะครับก็คือเป็นเหมือน โบนัสต่อปีนะครับก็จะได้ 3% 3.5% อะไรอย่างเงี้ยครับต่อปี ก็คือดีกว่าการที่เราถือเหรียญไว้อยู่เฉยๆนะครับแล้วก็ไม่ได้เติบโตอะไร แต่อันนี้ก็คือเป็นการที่เราเอามาฝากนะครับแล้วก็ได้รับเป็นโบนัสไปนะครับก็อันนี้ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งนะครับในสถานการณ์ตอนนี้นะซึ่งเหมาะมากๆเลยก็คือตลาดซึมๆนะครับไม่ได้ไปไหนตลาดซึมๆไม่ได้ไปไหน แต่ว่าการที่เราเอาเหรียญบางเหรียญที่เราถืออยู่เนี่ยมาฝากไว้ ยกตัวอย่างนะอย่างกลุ่ม stable coin อย่างนี้เนี่ยบางคนเนี่ยเตรียมเงินเข้ามารอช้อนซื้อ crypto ใช่ไหมแต่เห็นราคามันลงอยู่เลยก็ยังแบบ ยังลังเลอยู่ว่าจะเข้าซื้อดีไหมก็เอาเงินสด standby ไว้เฉยทีนี้เงินสดพอเอาไปทีนี้พอเงินสดอยู่เฉยๆเนี่ยมันก็ไม่ได้เติบโตหรืองอกเงยอะไรใช่ไหมครับมันอาจจะแพ้เงินเฟ้อด้วยซ้ำก็เราก็สามารถที่จะเอามาฝากประจำอย่างนี้ได้ดอกเบี้ย 6% ก็เหมือนไหมครับเป็นเหมือนแต้มต่อนะครับก่อนที่เราจะเอาเงินจริงๆเนี่ยไปซื้อ Bitcoin ในช่วงที่มันจะเริ่มกลับมาขึ้นอีกครั้งก็สำหรับใครที่สนใจนะครับก็สามารถจะคลิกที่ลิงก์เพื่อสมัครตัว Zipmex ได้เลยนะครับก็ผมแปะลิงก์เอาไว้แล้วที่โพสต์ปักหมุดด้านที่คอมเมนต์ปักหมุดด้านล่างนะครับก็ลองไปดูกันเนาะโอเคเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับเราไปรับชมเนื้อหาของวันนี้กันเลยดีกว่ามาเริ่มที่ตัวแรกนะครับภาพรวมของ Bitcoin นะครับ Bitcoin ตอนนี้ก็ยังซึมนะครับเป็นขาลงสนิทนะครับก็ ยังมองว่าในภาพรวมที่เป็น time frame day หรือภาพใหญ่ๆเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการมองว่าจะเริ่มก็ยังไม่ได้มีการมองว่าจะเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นแต่อย่างใดนะครับตอนนี้กราฟยังมองเป็นขาลงอยู่นะครับกราฟมองขาลงอยู่ดังนั้นเนี่ยคนที่จะมองแบบเล่นรอบที่จะเล่นขาขึ้นเนี่ยอันนี้ยังไม่เหมาะนะครับทีนี้มาดูในส่วนของ time frame 4 ชั่วโมง time frame 4 ชั่วโมงเนี่ยจริงๆเนี่ยผมได้มีตัว label เอาไว้ในคลิปก่อนแล้วใช่ไหมคลิปวันที่10เท่าไหร่นะ คลิปวันที่14ใช่ไหมครับก็มี label ไว้ว่าเนี่ยตอนนี้ภาพรวมของผมนะผมมองว่ามันมีการขึ้น A B C เพื่อมาทำ A ใหญ่ตรงนี้ใช่ไหมครับนะแล้วก็มีการลง A เป็นสามเหลี่ยมนี้ออก B แล้วตอนนี้กำลังลงขา C นะครับที่ลักษณะของมันก็จะเป็นอาจจะเป็น impulse หรือ diagonal ก็ได้ซึ่งเป็นรหัส5เนาะก็จะเป็นลักษณะ 1 2 3 4 5 ลงแบบนี้นะครับซึ่งในปัจจุบันนี้คลิปในปัจจุบันนี้ก็คือลงมาตามนั้นแล้วนะครับนี่เนาะก็มาดูในส่วน1ชั่วโมงนะครับเนี่ย1ชั่วโมงนิดนึงจะได้เห็นชัดขึ้นผมขอปิด volume หน่อยนะครับเนี่ยปิด volume หน่อยทีนี้ลักษณะนะก็คือที่เรามองไว้ตรงนี้ใช่ไหมครับว่าเป็น A ใช่ไหมครับนี่เนาะ A ลักษณะขึ้น A B C อย่างนี้แล้วก็ตรงนี้ก็มองว่าเป็นอะไรครับ มันจะต้องลง B ใช่ไหมก็พอลง B ก็ลงเป็น A นะฮะตรงนี้เป็น diagonal ปึ๊บแล้วก็ลง C อย่างนี้ใช่ไหมครับ นี่เป็นอย่างนี้ลักษณะนะครับ นี่ลงขา B ใหญ่นะครับขา B ใหญ่ไปแล้วก็เดี๋ยวอาจจะมีการ rebound ขึ้น C ใช่ไหมครับ rebound ขึ้น C นี่ rebound ขึ้น C ทีนี้ประเด็นของที่เราตามมันอยู่ก็คือขา C เนี้ยจบหรือยังนะครับขา C เนี้ยจบหรือยังนะซึ่งในคลิปก่อนผมบอกไว้ว่าไงครับผมบอกไว้ว่าเนี่ยมันน่าจะลงเป็นแบบนี้นะเป็นอย่างนี้เนาะ1 2 3 4 5ลักษณะก็คือเป็นเหมือนลิ่มลงมาเป็น diagonal นะครับนี่เนาะใช่ไหมลักษณะก็ตามรูปนี้เลยไหมเนี่ย1 1 2 3 4 5นะครับก็มีการ rebound ขึ้นไปก่อนแล้วค่อยลงอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งตอนนี้ก็ลงมาเรียบร้อยแล้วแล้วตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ผมกำลังลุ้นอยู่นะครับก็คือการ rebound ขึ้นตรงนี้เหมือนจะพอขึ้นได้นะแต่ก็ลุ้นๆอยู่ว่าจะเป็นยังไงทีนี้เนี่ยสำหรับคนที่แบบอาจจะเสี่ยงได้นิดนึงอาจจะมองว่าตรงนี้เข้าได้หรือเปล่าแต่ผมอยากให้รอนิดนึงนะครับรออะไรรอการเบรกตรงนี้ครับ เนี่ยรอการเบรกขึ้นตรงนี้เส้น trend line ตรงนี้นะเนี่ยเส้น trend line 2กับ4ตรงนี้นี่ครับ อันเนี้ยคือลักษณะของการเบรกริมเลย ถ้าสมมุติว่ามันสามารถที่จะเบรกขึ้นได้นะครับ มันก็จะ confirm ระดับหนึ่งแหละ เป็นเหมือนจุด confirm ว่าเออมันจะกลับเทรนเป็นขาขึ้นแล้ว แต่ถ้ายังเบรกไม่ได้อย่างเงี้ย position อาจจะยังไม่ดีในการเข้านะครับ อาจจะยังไม่ดีในการเข้านะ อันนี้ก็เป็นตัว BTC นะ ถ้าเบรกขึ้นได้เนี่ยลักษณะผมอาจจะมองว่าเนี่ยมันก็จะขึ้นไปทำ C ใหญ่เลยนะครับ มันก็จะขึ้นไปทำ C ใหญ่เลย ซึ่งอันนั้นเรารอลุ้นกันนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ช่วงนี้ค่อนข้างที่จะเล่นยากนะครับ ช่วงนี้บอกตรงๆเลยค่อนข้างที่จะเล่นยาก แล้วก็เนี่ยมันมีการแบบเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงแบบนี้ลักษณะแบบนี้คือเป็นลักษณะของการที่ตลาดลังเล ลังเลว่าจะลงต่อดีหรือลังเลว่าจะขึ้นต่อดี คนที่เข้ามาซื้อก็มองว่าเออมันถูกแล้วแหละ คนที่ จะซื้อแบบเต็มๆไม้เลยก็ยังแบบเออมันแบบ มันยังน่ากลัวอยู่เนี่ยมันยังลังเลตลาดมันยังสับสนนะครับ อันนี้ก็คือมุมมอง BTC ผมนะ ถ้าจะเล่นนะครับ ลองตี trend line 2เส้นนี้อยู่จากยอดมายอดตรงนี้นะครับ รอการเบรกริมออกไปนะครับ รอการเบรกริมออกไปนะ ตอนนี้ก็ราคายังไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่มันเหมือนสร้างฐานแล้วแหละ ลองดูว่ามันสร้างฐานไว้ตรงนี้นะครับเนาะแล้วเราก็รอเบรกออกไป ถ้าเกิดสมมุติมันเบรกออกไปได้นะครับ เราก็อะไรครับ อาจจะ follow buy ตรงนี้ แล้วก็ stop loss ไว้ใต้นี้นะครับ ก็เป็นแผนแผนหนึ่งนะครับ โอเค มาดูในส่วนของ ethereum นะครับ ethereum เนี่ยเรายังตามแผนเดิมอยู่ ถูกปะแผนเดิมคืออะไร ลักษณะคือที่ผมมองเนาะ อันนี้เนาะ แผนเดิมก็คือลักษณะเรามองเป็น 1 2 3 4 5 เป็นริมขึ้นไปลง A B C ลงมาแถว 78.6 แล้วเราอาจจะมองว่ามีการเด้งขึ้นได้นะครับ ซึ่ง ตัวนี้เห็นปะลงมาตรงนี้พอดีนะ ก็เด้งขึ้นได้ แต่ว่าตอนนี้ยังทำลังเลอยู่เหมือนกัน ว่าจะขึ้นดีไม่ขึ้นดี แต่แผนยังแผนเดิมอยู่นะเนี่ย ก็คือเป็นริมอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ ลักษณะก็คือขึ้น 1 2 3 4 5 นะครับ แล้วก็ลงอะไรครับ ลง A B C อย่างนี้นี่ครับ ลง A B C อย่างนี้นะครับ ทีนี้อ่ะเราก็มองว่าตรงเนี้ยเราก็อาจจะมองว่าเป็นจุดที่อาจจะจบได้แล้วเหมือนกัน แต่ว่าถ้าจบไม่ได้เนี่ย ขออย่างเดียวเลยคืออย่าหลุดตรงนี้นะครับ ตอนนี้ ethereum ผมก็ยังพอมี position อยู่นะ ยังคือเข้าไปบ้างแล้วแหละตอนที่มันเบรกแถวนี้ขึ้นมานะครับ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ ก็เข้าทิ้งไว้ แล้วก็ stop loss ผมอยู่ข้างล่างสุดเลย ประมาณ 1710 นะครับนี่เนาะ ก็เป็นฐานที่เรามองว่ามันขึ้น 1 ลง 2 จะเป็นอย่างนี้ก็ได้ คือเป็นอะไรครับ เป็น 1 หรือ A นะครับ หรืออาจจะเป็น 2 นะครับ หรือ B ก็ได้นะครับ แล้วเรากำลังจะมองว่ามันจะขึ้นเนี่ยครับ 3 หรือ C อยู่ นี่เนาะ เรามองว่ามันกำลังจะขึ้น 3 หรือ C อยู่นะครับ ซึ่งมุมมองเนี้ยจะผิดก็ต่อเมื่อมันหลุดฐานนี้ลงไปครับนี่เนาะ มุมมองนี้จะผิดนะก็ต่อเมื่อมันหลุดฐานนี้ลงไป ถ้าหลุดไปปุ๊บผมก็จะยอมนะครับ ก็ไม่เป็นไรก็ขาดทุนก็แบบตามนั้น แต่ว่าถ้ามันสามารถที่จะปุ๊บแล้วมันขึ้นไปได้เนี่ยโอเค อันนี้เราก็จะมี profit ตรงนี้นะครับเนาะอันนี้ก็คือ ethereum นะครับ ตัวต่อมานะครับ DOT นะครับ จริงๆ อันนี้เป็นตัวที่ผม ตามอยู่กับตัวกลุ่ม member ของผมนะ ทีเนี้ยโอเค ผมจะพูดอย่างนี้ DOT เนี่ย ตอนนี้ภาพรวมของผมอ่ะมันมี cycle แล้ว คือ cycle ขึ้นแรกนะครับ จบ cycle กำลังลงอยู่นะครับ จบ cycle กำลังลงอยู่ ทีเนี้ย cycle แรกเนี่ย โอเค เราอาจจะให้ทั้งก้อนเนี่ยเป็น 1 เลยก็ได้ครับนะ เป็น 1 เลยนะครับ ผมไม่อยากไปนับแล้ว เพราะว่า cycle นี้มันเห็นแล้วอาจจะลักษณะเป็น impulse 1 2 3 4 แล้วก็ 5 ใช่ไหม ซึ่งอันนี้เราไม่ต้องไปนับข้างในแล้วเสียเวลา แต่ตอนนี้มันลงอยู่ มันลงในฝั่ง correction อยู่ ซึ่งเราอาจจะมองได้ว่ามันลง 2 หรือเปล่านะครับ มันลง 2 หรือเปล่า ทีนี้ในคลื่น2เนี่ยประกอบด้วยอะไรครับ ประกอบด้วย A B C มีอะไรบ้าง มีอาจจะลงแบบแฟตก็ได้ลงแบบซิกแซกได้ ในภาพนี้ลักษณะเหมือนจะลงเป็นซิกแซกนะ เพราะอะไรครับ เพราะว่าตรงนี้นะ ดูตรงนี้ ลักษณะลง 1 2 3 4 5 ใช่ไหมครับ เกิดเป็นคลื่นอะไรครับคลื่น A นะครับลดขนาดให้มันหน่อย เปลี่ยนสีให้มันหน่อยนะครับ เป็นคลื่น A เล็กตรงนี้นะครับ นี่เนาะ A ย่อย A ย่อยในคลื่น2นะ คลื่นตรงนี้เป็น A B C เป็นอะไรครับ เป็นคลื่น B นะครับ จำได้ไหมจำเรื่องซิกแซกได้ไหม5 3 5 ใช่ปะเป็นคลื่น B ตรงนี้ ใครยังไม่ดูซิกแซกไปดูทวนได้นะ ตรงนี้นะครับกำลังมองว่า เอ้ย มันสามารถที่จะเป็นรหัส 5 เป็น impulse หรือเปล่านะครับ อาจจะลงอย่างนี้หรือเปล่า 1 2 3 4 แล้วก็ลง 5 นะครับ ซึ่งตอนนี้หน้ากำลังอยู่ใน cycle ของอะไรครับ cycle ของ 5 อยู่ 5 อาจจะยังไม่จบนะ อันนี้ต้องระวัง ซึ่งนะครับพอมันเป็นอย่างนี้เนี่ยก็ลองมาลุ้นแล้วครับว่าตรงนี้จะจบเมื่อไหร่นะครับ ส่วนตัวนะผมอาจจะรอลักษณะให้มันมีการใน time frame day เนี่ยนะครับเกิดแท่งเทียน rejection นะครับอาจจะเป็นแท่งเทียนแบบเขียวนะครับแล้วก็มีไส้ยาวๆเนี่ยอีกสักครั้งหนึ่งเพื่อเห็นถึงลักษณะของการกลับตัวก่อน แต่ว่าเนี่ยตอนนี้ที่เราลุ้นเราลุ้นอะไรครับ เราลุ้น divergence อยู่ถูกป่ะเนี่ยเพราะมันทำอะไรมันทำ lower low แล้วถูกป่ะมันทำ lower low แล้วนะครับเนี่ยอาจจะลงมาตรงนี้ได้อีกนะเนี่ยทำ lower low แล้วเนี่ยตรงเนี้ย ลักษณะก็คือเหมือนจะทำได้หรือเปล่าเนี่ยต้องลุ้นนะครับ ถ้าไม่รีบกลับตัวเร็วเนี้ยอาจจะไม่มี divergence แล้วนะ ต้องรอนะ ต้องรอ ตอนนี้ยังไม่มีสัญญาณเข้าเลยครับ แต่รู้แต่ว่าเนี่ยมันน่าจะมีโอกาสอยู่ในคลื่นสุดท้ายแล้วหรือเปล่านะ อันนี้ต้องเป็นตัวที่ต้องลุ้นนะครับ น่าจะมีโอกาสอยู่ในคลื่นสุดท้ายแล้วหรือเปล่านะสำหรับ DOT นะ ก็ตอนนี้ยังไม่มีสัญญาณเข้าสัญญาณเข้ามีอะไรบ้าง divergence rejection ใช่ไหมครับ รอให้มันปุ๊บ แล้วรอมีอาจจะมีการ rebound หรือจะ confirm จริงๆในการกลับตัวเนี่ย คือให้วิ่งเบรกขึ้นมาตรงนี้ครับ ให้มีการปุ๊บชนแล้ววิ่งเบรกขึ้นมาตรงนี้ ประมาณ 17.7 นะ ก็คือปลายหัวคลื่น4อ่ะ อันนี้เป็นการ confirm การกลับตัวนะครับนะ เป็นการ confirm การกลับตัว ตอนนี้ยังไม่มีนะครับ DOT ยังไม่ต้องทำอะไรนะครับ DOT ยังไม่ต้องทำอะไร ยังไม่มีสัญญาณการกลับตัวอย่างนั้นนะครับ ตัวต่อมา BNB นะครับ BNB นี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมเนี่ยดูไว้ครั้งที่แล้วเนาะว่าโอเค BNB ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมดูไปครั้งที่แล้วนะว่าโอเคเนี่ยเราที่เราตามอยู่นะก็คือเราตามอยู่ก็คือ A B C ตรงนี้ใช่ไหมครับ A B C นะแล้วเป็น A ใหญ่อ่ะไปดูรูปครั้งที่แล้วหน่อยเนี่ยครับเนี่ยที่ผมมองไว้นะก็คือ ลักษณะของไหนว่านี่เนี่ยครับก็คือเป็น A B C แล้วก็เป็น A ใหญ่ใช่ไหมตรงนี้ลง A B C เพื่อมาจบ B ทีนี้เงื่อนไขที่ผมให้ไปคือเนี่ยเงื่อนไขที่ผมให้ไปคือ กรณีที่มันจะคิดว่าเราจบ B แล้วเนี่ยคืออะไรครับ คือการที่เราตี trend line ตรงนี้ แล้วมันสามารถเบรกและยืนได้ ถ้าเบรกยืนได้เนี่ยตรงนี้ follow buy ตามได้ ถูกปะ follow buy ตามได้ เป็นไงครับ ตอนนี้มาดูเนี่ยครับ ตอนนี้นะก็ลักษณะก็คือตอนนี้ก็คือมีการขึ้นไป A ใช่ไหมครับ ลง B นะครับ ตัวที่มันเบรกตรงนี้นะครับนี่เนาะเราลาก trend line เอาไว้ตรงนี้ใช่ปะเนี่ยก็คือเบรกตรงนี้ขึ้นไปได้ เบรกไปปุ๊บเนี่ยผมกด follow buy เลยนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือราคาเริ่มขึ้นไปใช่ไหมขึ้นไปได้ละ แต่ตอนนี้เริ่มจะกลับลงมาแล้ว อันนี้ก็ลุ้นอยู่ว่าจะเอาอยู่ไหมครับ stop loss ผมอยู่ตรงนี้เนี่ย stop loss ผมอยู่ตรงนี้นะครับ stop loss นะครับ นี่เนาะ stop loss อยู่ประมาณ 300 นะครับ อาจจะประมาณ 299 ประมาณนี้ตีไว้ ก็อาจจะมีการถ้าเกิดว่ามันสามารถที่จะยืนขึ้นไปหรือว่าแบบอย่างเงี้ย สามารถที่จะเกี่ยวไม่ให้ตัวเองหลุดลงมาได้เนี่ย ก็อาจจะพอลุ้นต่อได้นะ แต่ว่าเนี่ยแท่งเนี้ยถือว่าหลุดลงมาในเนื้อที่เป็น trend line ใหญ่อย่างเงี้ยถือว่าไม่สวยแล้วนะครับ อันนี้เพื่อนๆที่แบบพิจารณาอย่าเข้าอย่าพึ่งนะครับ รอให้มันไปยืน trend line ได้ก่อน แต่อย่างเงี้ยไม่สวยนะ อย่างเงี้ยคือการที่มันหลุด trend line ลงมานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็อย่างเงี้ยคือไม่สวย อย่างเงี้ยคือการที่ถ้ามันปิดแท่งแบบนี้นะ ก็คือเป็นการหลุด trend line มาแล้ว อย่างนี้ก็คือไม่สวยนะครับ ก็คือการที่มันปิดแท่งแบบนี้ก็คือหลุด trend line ลงมาแล้ว เนี่ย trend line ที่เราตีไว้จากตรงนี้ถึงตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย trend line อย่างเงี้ยก็คือไม่สวย ถ้าเกิดเนี้ยผมอาจจะพิจารณา take profit หรือเอาออกได้แล้วนะครับเนาะ ก็ประมาณนี้ โอเค ตัว BTC ETH นะครับ แล้วก็ DOT นี้ตามไปแล้ว โอเค ตัว BNB ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อมานะครับ ADA ครั้งที่แล้วผมลืมพูดนะ ก็ ADA ตัวนี้นะครับ ก็ ADA ตัวนี้แน่นอน อันนี้ก็จะเป็นตัวที่ผมมองคล้ายๆกับตัว ethereum เลยนะครับ ADA ครั้งที่แล้วผมลืมพูดนะครับ ตัวนี้เนี่ยผมก็จะมองคล้ายๆ ethereum นะครับ อันนี้เป็นตัวที่ผมขีดไปนานนะ ก็คือลักษณะก็คือเป็นการขึ้น 1 2 3 4 5 แบบนี้ใช่ไหมครับ นี่เนาะ เป็นเหมือน diagonal ขึ้นไป จากนั้นเนี่ยจะมีการย่อลงมา ABC นะครับ ซึ่งลักษณะตอนนี้ก็เหมือนยังจะลงทำ new low ได้อยู่นะ เนี่ยทำ low ต่ำกว่าตรงนี้ได้นะครับ รอสัญญาณนิดนึงนะครับ ยังไม่มีสัญญาณเข้านะ อาจจะต้องรอ divergence ในภาพ 1 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงเนี่ย 4 ชั่วโมงก็อาจจะเกิด divergence ได้นะครับ รอนิดนึงนะ ตอนนี้ยังไม่มีนะครับ ยังไม่มีสัญญาณนะครับ เงื่อนไขคือถ้าเรายังมองเป็นขาขึ้นอยู่เนี่ย มองว่ามันจะเป็นการ rebound ลง มองว่ามันการลงมา retest แล้วขึ้นได้เนี่ย ต้องไม่หลุดตรงนี้นะ ต้องไม่หลุดประมาณ 0.997 นะครับ ต้องไม่หลุด ถ้าหลุดไปเนี่ย อันนี้ก็คือจะผิดแผนที่ว่าจะมองขึ้นแล้ว rebound แล้วก็ขึ้นอีกครั้งแล้วนะครับ แต่ว่าตรงนี้น่าจะลงต่อได้อีกหน่อย รอลักษณะของ divergence นิดนึงเนี่ยครับอาจจะเป็นแบบนี้นะครับอาจจะเป็นลงมาทำ lower low นะครับแล้วตรงนี้ทำ higher low อะไรอย่างเงี้ยรอนิดนึงให้มันเกิดสัญญาณการกลับตัวจะชัดแล้วค่อยเข้า หรือตรงนี้นะครับอันนี้น่าเป็น trend line ที่สำคัญเหมือนกันรอนะครับรอให้มันมีการ break trend line ตรงนี้ขึ้นไปได้ ถ้าเบรกไม่ได้อย่าเพิ่งยุ่งนะครับถ้าเบรกไม่ได้อย่าเพิ่งยุ่งนะอันนี้สำหรับตัว ADA นะครับ มาดูในตัวของเหรียญที่กำลังฮิตกันช่วงนี้ก็คือ Axie Axie เนี่ยอันนี้เป็นตัวที่ผม ไม่ได้ตามตั้งแต่แรกนะครับไม่ได้ตามตั้งแต่แรกเลย นะครับก็ต้องบอกว่าแล้วผมไม่เชียร์ให้ใครซื้อด้วยผมไม่เชียร์ให้ใครเล่นตอนนี้ด้วยเพราะว่าอะไรเพราะว่า ตัว Axie เนี่ยเป็นตัวที่ผมมองว่ามันไปราคาที่ผมเห็นตอนนั้นเนาะก็คือมันขึ้นมาตรงไปเยอะแล้วลักษณะของกราฟอะครับเรามองได้ว่ามันเป็นการขึ้น1ลง2ไอ้ FOMO วิ่งขึ้นแบบเนี้ยอันนี้คือลักษณะของคลื่น3แน่ๆนะครับพอมันเป็นคลื่น3แบบนี้แน่นอนเราหาเป้าเราหายังไงครับเราก็จะหาแบบนี้ใช่ไหมวัดจาก1ลงมา2ตีฐาน2ขึ้นไปมันจะมี2เป้าคือ 161.8 กับ 261.8 นะครับเนี่ยมี2เป้าประเด็นคือนะครับมันผ่านไปแล้วนะครับเหมือนจะไปเป้า2แต่ว่ายังไปไม่ถึงนะทีนี้ ที่ผมมองเนี่ยพอมันเป็นขึ้น1 2แบบนี้นะครับเวลาที่มันขึ้นไปแล้วมันจะลงต่อเนี่ยนะครับมันจะลงเวลาที่มันขึ้นไปเนี่ยเหมือนจะทำ3แล้วนะลักษณะเพื่อนๆเห็นอะไรหรือเปล่า time frame day เนี่ย แท่งเนี้ยที่มันปิดเนี่ยเป็น rejection ละ rejection แล้วคืออะไรครับการที่ราคาปฏิเสธที่จะขึ้นต่อนะครับอันนี้ไม่สวยนะครับอันนี้คือแท่งที่ไม่สวยแล้วตอนที่ไล่ราคาขึ้นไปเนี่ยอันนี้คือผมก็จะบอกกลุ่ม member ผมนะว่าคือถ้าเราตกรถแล้วเราอย่าไปไล่นะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเรารอจังหวะการที่มันลงมา rebound สวยๆดีกว่าตอนนี้ในวัฏจักรผมยังเชื่อว่ามันจะลงมา test 4อยู่นะครับลงมา test 4อยู่นะครับลักษณะก็จะเป็นอะไรลงเป็น A B C หรือจะออกข้างก็ได้ครับเป็นสามเหลี่ยมอย่างเงี้ยก็ได้แต่ว่าตอนนี้ยังไงก็แล้วแต่มันต้องมีการพักตัวเพราะว่าขึ้นมาเยอะแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นจุดที่ ต้องเฝ้าระวังนะครับสำหรับคนที่จะขึ้นไปเล่นตอนนี้นะเห็นบางคนเห็นแบบย่อลงมาอย่างนี้ปุ๊บใส่เลยนะครับไม่ได้ดูภาพใหญ่เลยอย่างเงี้ยก็ไม่สวยนะครับเนาะต้องใจเย็นนิดนึงนะครับเนี่ยตอนนี้ผมอยากให้เห็นอันนึงก็คืออาจจะพอติว4ชั่วโมงเราจะเห็น detail มากขึ้นถ้าเราไม่อยากนับ wave เราตี trend line คร่าวๆไปก็ได้ครับนี่เนาะตี trend line ไปนะครับเนี่ยลองดูว่าถ้ามันหลุดลงมาตรงนี้เนี่ยแสดงว่าภาพรวมโครงสร้างที่มันเป็นกรอบ trend line ขาขึ้นอย่างเงี้ยเริ่มจะไม่สวยแล้วนะครับสำหรับ Axie นะครับเริ่มจะไม่สวยแล้วเห็นปะเนี่ยเป็นกรอบที่เป็น trend line แบบนี้ที่แบบวิ่งเป็น channel ถ้าหลุดลงมาเนี่ยไม่สวยใจเย็นๆนะครับเนาะตัวผมเองเนี่ยผมรอจังหวะอยู่เหมือนกันเพราะว่าตอนนี้ตัวเกมก็มาแรงใช่ไหมผมก็อยากจะลองเข้าไปเล่นเหมือนกันยังไม่ได้มีโอกาสเข้าไปเล่นสักทีนะครับเพราะว่าเห็นเกมมานานแล้วเห็นมาหลายปีแล้วเนี่ยผมก็อยู่ในกลุ่ม Axie Thailand มาแบบน่าจะ 4-5 เดือนแล้วนะครับแต่ว่า ก็ยังแบบไม่ได้เล่นสักทีนะครับแต่ว่าตอนนี้จังหวะที่มันลงไปใช่ไหมลงไปก็นั้นก็ไปยุ่งอยู่กับการทำนู่นทำนี่ทีนี้มันขึ้นมาแล้วก็มาสนใจแล้วก็อย่างนี้แหละครับเวลาที่ราคามันไม่ขึ้นเราก็ไม่สนใจใช่ไหมแต่พอราคามันขึ้นมาเนี่ยก็มาโฟกัสทีเนี้ยผมมองว่ามันน่าจะย่อ4ครั้ง ยังไม่รู้เป้าเพราะว่ามันเพิ่งเริ่มย่อนะครับก็ใจเย็นอันนี้อาจจะมองว่ามันเป็นการย่อเพื่อขึ้นต่อได้ถ้ายังไม่หลุด trend line ตรงนี้นะตอนนี้ใจเย็นๆนะครับแต่ว่าถามว่าแนะนำให้ไปไล่ไหมตอนนี้ก็ไม่ค่อยแนะนำนะครับไม่ค่อยแนะนำนะโอเค มาดูในส่วนของอีกตัวนะครับ Rune นะตัวนี้ก็มีคนถามผมเข้ามาบ่อย Rune เนี่ยภาพรวมก็ยังเป็นขาลงชัดเจนอยู่นะเนี่ยเนาะเป็นขาลงชัดเจนอยู่แล้วก็คิดว่าน่าจะต้องรอการทำ new low เนี่ยเหมือนจะลงทำ new low ได้นะครับนี่เนาะเนี่ยคิดว่าน่าจะหลุดตรงนี้นะครับน่าจะหลุดฐานนี้ลงมานะครับรอดูนะน่าจะหลุดนะครับน่าจะหลุดภาพรวมสัญญาณการกลับตัวอะไรยังไม่มีเลยครับยังไม่มีเลยนะรออย่างเดียวเลยครับตัวนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับเนี่ย trend line ก็ยังบ่งบอกชัดเจนว่าเป็นขาลงอยู่นะครับนี่เนาะยังเป็นการวิ่งขาลงอยู่ในกรอบอยู่ก็รอดูจังหวะนะครับรอดูจังหวะนะว่าจะเป็นยังไงนะแต่ว่าเนี่ยยังไม่มี divergence ไม่มีแท่งเทียนกลับตัว time frame day ก็ไม่มีอะไรที่บ่งบอกว่าจะขึ้นเลยครับมีสัญญาณอย่างเดียวคือการที่บ่งบอกว่าภาพรวมเนี่ยคือย่อลงมาเยอะแล้วย่อลงมาถึง 61.8 78.6 แล้วเห็นปะเนี่ยก็คือ Fibo นะตี Fibo เนี่ยขึ้น 1 อาจจะลง2นะครับก็เนี้ยรอจังหวะนะครับน่าจะทำ new low อีกสักครั้งนะครับ สำหรับ Rune ประมาณนี้ยังไม่ได้ภาพรวมยังไม่มีขาขึ้นอะไรนะครับเนาะเนี่ยอาจจะตี trend line ตรงนี้ทิ้งไว้ก็ได้นะครับถ้าเราจะกลับมาเล่นก็ต่อเมื่อมันมีการเบรกตรงนี้ขึ้นไปแล้วเราค่อยมานั่งดูกันใหม่เบรกอาจจะไม่ได้หมายถึงซื้อนะเบรกอาจจะรอดูนิดนึงว่ามันเบรกแบบมี volume ไหมถ้า volume น้อยก็อาจจะยังไม่ต้องเล่นนะครับโอเคมาดูกันในส่วนตัวต่อมานะคือ DOT นี่เช่นกันนะครับยังดูไม่ฟื้นนะครับยังดูไม่ฟื้นภาพรวมที่น่าสนใจอันเดียวเลยคือ Fibo ที่ค่อนข้างจะแบบลงมาต่ำแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่เห็นนะอันนี้ตอนนี้คือลุ้นอะไรลุ้น divergence time frame เหมือน day เหมือนกันนะอาจจะทำ lower low ไหมนะครับอาจจะทำ lower low ไหมตรงนี้เป็น higher low ไหมลองดูว่าจะเกิดแบบนี้ได้ไหมแล้วมี reaction สวยๆนะครับเนี่ยตอนนี้ยังไม่น่าเล่นนะครับในส่วนของการดูเข้าไปดูย่อยๆนิดนึงในส่วนของเนี่ยมันก็ยังอยู่ใต้ EMA 50 อยู่ดู EMA 50 กดอยู่นะครับก็ยังไม่สวย นะครับเนาะ trend line เนี่ยลองตี trend line ดูเนี่ย trend line ก็จะเห็นอยู่เลยว่าเนี่ย trend line เนี้ยเป็น trend line สำคัญเหมือนกันนะมันดันมันกันไม่ให้ราคาขึ้นถ้าราคาจะขึ้นได้เนี่ยก็ต่อเมื่อมันฟื้นดีดขึ้นมานะครับแต่ว่าก็ยังบอกตรงๆว่าภาพรวมยังไม่น่าสนใจนะเนี่ยแต่ทำ frame ชั่วโมงมันมีเริ่มมี divergence แล้วเหมือนกันนะ อ่ะอาจจะมีการ rebound ในภาพเล็กๆนะครับ ในเร็วๆนี้เห็นป่ะเนี่ยเกิด divergence ตรงนี้แล้วนะครับนี่เนาะรอจังหวะนะครับอาจจะมีการ rebound ในภาพเล็กๆเนี่ย โซนที่จะขึ้นมาได้นะก็น่าจะเป็นโซนนี้แหละเนี่ยครับลองดูนะเนี่ยอาจจะมองตรงนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากเล่นสั้นๆนะครับเนี่ยเนาะสามารถที่จะเดี๋ยวรอ rejection ก่อนรอให้เห็น rejection แบบเป็นแท่งเขียวๆซะยาวๆก่อนหรือว่าเป็นแท่ง engulfing ที่เป็นแท่งเขียวกลืนแท่งแดงด้านหลังใช่ไหม รอตรงนั้นนะรอขึ้นไปนะใครที่ฟังแล้วงงพวก rejection เนี่ยผมมีคลิปสอนไว้แล้วนะไปดูคลิปนั้นได้นะครับเนาะก็ประมาณนี้ครับก็เนี่ยอันนี้ก็ลองดูนะครับเนาะในส่วนต่อมาก็ตัวสุดท้ายนะครับนั่นคือ SAND นะครับ SAND เนี่ยนะครับต้องบอกว่าอ่ะอันนี้เป็นที่ผมคุยกับ member ไว้แป๊บนึงนะ อ่ะลบกัน SAND เนี่ยต้องบอกว่าภาพรวมค่อนข้างที่จะสวยเหมือน Axie แต่มันเป็น Axie เวอร์ชันที่ยังไม่ขึ้น นะครับต้องบอกเลยมันเป็น Axie เวอร์ชันที่ยังไม่ขึ้นคืออะไรครับลักษณะของ SAND เนี่ยก็คือเป็นอะไรครับเป็นขึ้น 1 ตรงนี้นะครับเนาะแล้วก็ลง 2 เหมือนกันนะครับนี่ลง 2 เหมือนกันนะครับลักษณะของ time frame day นะก่อนที่จะขึ้นเห็นไหมเหมือนมีการทำ divergence ด้วยนะก็คืออะไรกราฟทำ lower low ตรงนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ตรงนี้นะครับเกิดอะไรครับ higher low นะครับเนี่ยในภาพรวม RSI ก็เหมือนจะทำ divergence ให้เห็นก่อนที่จะดีดขึ้นไปนะครับทีนี้การขึ้นตรงนี้เนี่ยมันขึ้นไปเลยไหมผมบอกว่าเอ้ยถ้ามุมมองผมนะผมมองว่าทั้งก้อนนี้เป็นการขึ้น 1 เตรียมตัวลง 2 แล้วค่อยไป 3 4 5 นะครับผมมองแบบนี้ผมมองมุมนี้นะอ่ะดูอันนี้ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นตัวที่ผมเคยมองไว้ก็คือเป็นอย่างนี้ครับ ลักษณะของคลื่น1ภายในเนี่ยเดี๋ยวผมขอเพิ่มดีกรีมานิดนึง นะครับ เพิ่มดีกรีมาหนึ่งประมาณนี้ นี่นะ ลักษณะของคลื่น1ภายในเนี่ย ผมมองไว้ว่าเป็นแบบนี้ครับ เป็น 1 2 3 4 แล้วก็ 5 นะครับ ลดนิดนึง นี่ สีส้มนะครับ นี่เนาะ อันนี้คือจบคลื่น1นะครับ3กับ 5 เกิดอะไร เกิด divergence ใช่ไหมครับ นี่เนาะ3กับ 5 เกิด divergence นะครับ แล้วก็เริ่มจะลง ลักษณะการลงตรงนี้จะเป็นการลง 2 แล้ว ซึ่งเวลาที่ลง2อ่ะ เราอาจจะตี Fibo ทิ้งไว้นะครับ Fibo ทิ้งไว้ลงมาแถวโซนไหน 50 กับ 61.8 78.6 ก็ได้ อันนี้แล้วแต่นะครับ แล้วแต่นะครับ มันก็จะลงในลักษณะของอะไรครับ ลักษณะของ A B C แบบนี้นะครับ นี่เนาะ ซึ่งอันเนี้ยจะเป็นจุดที่ผมจะรอจังหวะนะครับ รอจังหวะ buy นะ รอจังหวะ buy นะครับ เดี๋ยวรอดูสัญญาณการกลับตัวก่อน ถ้ามันมีในโซนเนี้ย ถ้าสมมตินะมันลงมาในโซน 50 แล้วมันโซนมาในลงแถวนี้แล้วมันมีเนี่ยเราอาจจะ follow buy ตามได้ ค่อยว่ากัน ค่อยหาซื้อตอนมัน dip แต่ว่าทรงภาพรวมใหญ่ๆเนี่ย ผมค่อนข้างมองว่า SAND เนี่ยสวย น่าค่อนข้างที่จะน่าถือยาวมากกว่าตัว Axie นะครับ ตัว Axie นะ อันนี้คือมุมมองตอนนี้นะ โอเค ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆ น่าจะได้ไอเดียนะในการนำไปเทรดต่อนะ ก็เหมือนเดิมคลิปนี้นะครับ ไม่ได้เป็นการชักชวน ให้มีการซื้อขายทรัพย์สินดิจิทัลเพียงอย่างใดนะครับ เป็นเพียงการสอนนะครับ Technical Analysis เท่านั้นนะครับ คนที่จะนำไปลงทุนเนี่ยก็ควรที่จะพิจารณา position ตัวเอง ความเสี่ยงตัวเอง ควรมี risk management นะครับ ก่อนที่จะนำไปลงทุนนะครับ ใครที่ยังไม่รู้เรื่อง money management เลย risk management เลย ผมมีสอนเอาไว้แล้วนะครับ สามารถจะคลิกดูที่ลิงก์ด้านบนได้นะครับ แล้วก็สมมุติว่าใครที่ฟังอันนี้แล้วเกิดไม่รู้เรื่องเลยจริงๆเนี่ยนะครับผมตอนนี้ผมก็มีคอร์สเรียนแล้วนะครับ ชื่อคอร์ส Trend Following and Trade Setup นะครับก็จะเป็นคอร์สที่ผมสอนเกี่ยวกับพื้นฐานการอ่านกราฟเลยนะครับก็จะมีสอนพื้นฐานสอนใช้ indicator ต่างๆก่อนอื่นเลยต้องบอกเลยว่าคอร์สจะเน้นพื้นฐานก่อนเลยนะครับให้ปูให้แบบเข้าใจเครื่องมือทุกอย่างก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาที่จะแบบมีการทำเวิร์กช็อปทำแบบฝึกหัดกันเรื่อยๆแบบยาวๆนะครับก็ใครสนใจสามารถคลิกดูที่ลิงก์ด้านบนเลยนะครับก็ตอนนี้ก็ขยายโปรนะถึงเดือนนี้นะครับเดือนสุดท้ายนะก็จะเป็นโปร 4,500 นะจากราคาเต็ม 6,000 นะครับก็ลองไปดูกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในช่อง I Learn A Lot ครับสวัสดีครับ